สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ของใบเฟิร์นอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นพาเพื่อนๆมาเปิดฟาร์มคางคก ไม่ใช่คางคกตัวเป็นๆที่เป็นสัตว์นะคะ แต่ว่าเป็นคางคกที่เราเลี้ยงไว้ด้านหลังนี่เองนะคะ ตัวนี้จะเป็น succulent นะไม่ใช่แคคตัสนะคะ เป็นไม้อวบน้ำนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนข้างหลังนี้จะเป็นบ้านของเราเองนะคะ ทุกคนเคยมาสวนเราก็จะเป็นโซนด้านในที่ไม่ได้ให้เข้านะคะ จะเป็นตัวบ้านแล้วก็มีโรงเรือนอยู่ มุมนี้นะคะคือเนื่องจากลงรูปไปแล้วมีคนมาถามเยอะมากว่าเลี้ยงยังไงให้รอดใช่ไหมคะ เพราะว่าน้องตัวนี้จะค่อนข้างเลี้ยงยาก แล้วก็จะยุบง่ายตายง่ายอะไรอย่างงี้นะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่อาจจะแบบอยากเลี้ยงแต่กลัวจะเลี้ยงไม่รอดนะคะ เนื่องจากน้องก็ค่อนข้างจะมีราคาอยู่นะคะ หัวนิดเดียวก็ประมาณ200 อัพแล้วเนาะ ก็วันนี้ก็มาแนะนำวิธีการเลี้ยงดูน้องคางคกนะคะ ก่อนเราจะไปเจอน้องคางคกนะคะ เราก็มาเจอยิมโนก่อนที่กราฟไว้อยู่ข้างหน้าโรงคางคกนี่แหละ ก็มีเป็นกราฟเมล็ดนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยตอกราฟนะคะ บางต้นก็เริ่มมีหน่อละ อันนี้ก็คือไม่มีที่วางนะเขาก็เลยมาแบบเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยทุกคนจะเห็นว่ามันไม่มีหลังคาเลยนะคะ ก็คือแดด 100% ฝน 100% ก็อยู่ได้เนาะ มาแนะนำสถานที่เลี้ยงของน้องคางคกกันก่อนนะคะ ที่สวนเราจะเลี้ยงไว้ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะ หลังคาเป็นแบบนี้ หลังคาเมทัลชีตแบบขุ่นนะคะ 50% แสงก็จะลอดผ่านมาประมาณ 50% ก็เหมือนการใช้สแลนดำคือช่วยพรางแสงนั่นเองนะคะ สำหรับตรงเนี้ยมุมเนี้ย สั่งทำนะคะ ให้ช่างทำรวมเบ็ดเสร็จประมาณ 4,000 บาท รวมโต๊ะรวมหลังคาทั้งหมดนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะแบบเอาไปใช้กันเนาะ เมื่อก่อนโรงเนี้ยเฟิร์นเลี้ยงฮาโวเทียนะคะ ก็เหมาะกับการเลี้ยงไม้อบน้ำอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะมีอันเนี้ยช่วยบังแดดตอนเย็นด้วยนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องคางคกที่สวนเรามีทั้งหมดนะคะอ๋อยังมีลงนู้นอีกนิดนึง ตรงนี้ก็จะประมาณ 3,000 กว่าต้นนะคะ น้องคางคกนี่เขาก็จะมีลักษณะเด่นนะคะ ก็คือตุ่มตามลำต้นที่ผิวเขาจะแบบขรุขระขรุขระนะ แต่ละต้นก็มีลักษณะไม่เหมือนกันนะคะ เจ้าผิวขรุขระนี่ก็จะตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ คือแบบขรุขระทุกต้นเลย เพื่อนๆอาจจะสังเกตว่าตอนนี้สีมันจะแบบเขียวใช่ไหม แต่ความจริงก็คือมันเพิ่งผ่านการรดน้ำมาสังเกตนะคะน้ำ อันนี้ก็คือดินยังเปียกอยู่เลยนะ หลังรดน้ำเสร็จน้องก็จะเขียวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าได้รับน้ำไปเนาะต้นก็จะตึงๆ แต่ถ้าเราแบบ ไม่ได้รดน้ำอย่างเงี้ย สีมันก็จะแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ แต่ก็คือไม่ได้ตายนะ สีน้ำตาลก็คือโอเคแล้ว เลี้ยงให้แบบออกสีน้ำตาลไม่เขียวปี๋อ่ะดีแล้วค่ะ เพราะว่าคางคกนี่ก็จะเป็นไม้ที่เขาแบบไม่ชอบน้ำสีน้ำตาลอย่างนี้ก็คือไม่ได้ตายนะคะ คางคกนี่ก็จะมีหลายสายนะคะ แบบว่าหลายสายพันธุ์นะคะ มีคางคกกลมคางคกเหลี่ยมคุขะอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคางคกกลมธรรมดานะของที่สวน คางคกเหลี่ยมน่าจะมีอยู่ไม่กี่ต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้เพาะเมล็ดทั้งหมดเลยนะ คือก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าทำตายไปเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเขาค่อยๆยุบตายไปตอนแรกเฟิร์นเอาไปเลี้ยงในโรงเรือนเดียวกับยิมโน แล้วเหมือนกับว่าโรงมันอบเกินไปนะคะ แล้วก็เหมือนมันแบบอากาศมันร้อนมันอบอ้าวอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อยๆยุบตายไปนะคะ จากนั้นเราก็เลยย้ายมาโรงนี้แทนโรงนี้ก็จะแบบสว่างโล่เลยนะคะ คืออากาศถ่ายเท สถานที่เลี้ยงก็คือต้องระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่อบอ้าวไม่ร้อนจัดนะคะ ก็เลี้ยงแบบนี้ได้ใครไม่มีหลังคาแบบนี้ใช้สแลนได้นะคะ จริงๆก็เลี้ยงเหมือนแคคตัสนี่แหละ ที่เห็นตรงนี้ก็คือตุ่มดอกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมดอกตุ้มๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเขาก็จะบานแบบนี้นะคะ บานแบบนี้ น่ารักใช่ไหมล่ะ ดอกมันก็ดูน่ารักใช่ไหมคะ แต่เขาบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยแบบไม่ธรรมดาเลยกลิ่นเหม็นมาก คนคะวันนี้เฟิร์นก็จะมาพิสูจน์กลิ่นดอกคางคกให้ชมกันชัดๆเลยว่ามันเหม็นตามคำล่ำลือเขาจริงหรือเปล่านะคะ เผื่อใครจะไม่เชื่อว่ากลิ่นมันรุนแรงจริงๆนะ มาดมให้เต็มปอดเลย3ต้นนะคะ แทบอ้วก ดอกของเขานี่จะดึงดูดพวกแมลงวันเข้ามานะคะ คือกลิ่นเนี่ยจะเหมือนแบบว่าถ้าให้อธิบายก็คือเหมือนซากอะไรสักอย่างเน่าตายอ่ะ เหมือนจิ้งจกตายอ่ะ ถ้าพอนึกภาพออกเนาะ มันก็จะประมาณนั้นนะคะทุกคน อันนี้ก็ดอกนะคะ นี่ก็ดอกเหมือนกัน ตรงนี้ออกดอกเยอะมาก ดอกทั้งนั้นเลยค่ะตรงนี้ คือการผสมเกสรเนี่ยเราจะใช้บริการแมลงวันนะคะ เพราะว่าคนผสมเองเนี่ยมันไม่ค่อยติด มันต้องแบบว่าใช้กล้องใช้อะไรแบบพิถีพิถันนะเนาะ แล้วก็โอกาสติดก็จะต่ำด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นแมลงวันเนี่ยจะช่วยให้ติดได้ดีนะ วิธีการก็คือใช้ พวกของเน่าอ่ะ ของสดแบบเน่าๆอ่ะนะ ที่สวนจะใช้กุ้ง หัวกุ้งเน่าๆนะคะ ที่แบบมันเยิ้มๆอ่ะนะ เอามาปักไว้ตรงกลางตรงนี้เลย แล้วพวกแมลงวันก็จะมาลุมตอมกันเยอะมาก แล้วเขาก็จะไปตอมที่ดอกคางคกด้วยนะคะ ดูดิ รูปร่างลักษณะเขาน่ารักเนาะ อันนี้คือดอกตูมอยู่ อันนี้บานแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆเกือบทุ่มแล้วนะ ดอกก็ยังบานอยู่นะคะ เห็นไหมดอกก็บานถึงเย็นเลย ใครที่แบบเลิกงานเย็นเลิกเรียนเย็นก็ลองเลี้ยงกันได้นะคะ ตัวนี้ต้นเล็กๆอย่างนี้นะทุกคนก็ออกดอกได้นะคะ ลองเทียบกับขนาดนิ้วดู อันนี้อยู่ในกระถาง2นิ้วหมดเลยนะ เนี่ยมันก็อย่างนี้ ผิวเขาก็จะสามารถจับได้นะคะ จะแข็ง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  อ๋อ ถ้าใครเลี้ยงแล้วมีลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม หัวมันจะยุบยุบแล้วก็แบบว่าต้นเป็นสีน้ำตาลนะคะ รากมันก็อาจจะยังเดินไม่ดีนะ ทุกคนก็สามารถ ถอดกระถางมาเช็ครากดูก็ได้นะคะ รากอาจจะมีปัญหาแล้วเดี๋ยวเราตัดรากปลูกใหม่ก็ได้นะคะ อันนี้คือยังไง อันนี้คือยังไง แฝด3เหรอ เพิ่งเห็น มันแฝดหรือว่ามันแตกกอไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือตอนแรกก่อนจะรดน้ำสีมันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ อาจจะน้ำตาลกว่านี้นิดนึงนะ หลังจากรดน้ำเขาก็จะค่อยๆกลับมาเขียวนะคะ ส่วนเรื่องการรดน้ำเนี่ย ที่สวนจะรด 7-10 วันครั้งหนึ่งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ดินของเพื่อนๆด้วยนะ ของที่สวนเฟิร์นดินก็จะเหมือนดินปลูกแคคตัสเลย ก็จะเป็นเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟ ดินใบก้ามปู ผสมกันนะคะ สัดส่วนประมาณเท่าๆกันนะ ตอนแรกก็คือเลี้ยงแบบปล่อยเซอร์ด้วยนะคะ ก็คือไม่ได้โรยพวกดินญี่ปุ่น อันนี้เพิ่งมาโรยนะ ตอนแรกก็คือปล่อยเซอร์ไว้อย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบไม่อบไม่ร้อน คือจะแนะนำเป็นพวกดินญี่ปุ่นมากกว่าพวกหินนะคะ เพราะพวกหินนี่มันจะทำให้แบบอบ มันจะร้อนเกินไปเนาะ ใครจะปล่อยเซอร์แบบนี้ก็ได้ เห็นไหม มันจะไม่มีพวกดินญี่ปุ่นรองเลยนะคะ แต่นี่เฟิร์นเพิ่งโรยเพิ่มนะ อันนี้เป็น baby ที่เพิ่งแยกออกมาจาก pot นะคะ มันก็จะรากยังไม่ค่อยเดินดีเท่าไหร่นะ แต่ก็เริ่มเดินแล้วแหละตอนเนี้ย อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่โตไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะคะ ก็มีราคาถือว่าเป็นไม้ที่มีราคาด้วยนะ นี่นะคะ แมลงวันเขาก็จะมาช่วยผสมเกสรแบบนี้ ต้องผสมข้ามต้นกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปดมต้นอื่นต่อ ตัวนี้ก็จะเป็นฝักของเขานะคะ นี่ อันนี้ยังอ่อนอยู่นะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้พวกหลอดนะคะ มาคุมฝักเพื่อไม่ให้ตัวเมล็ดเนี่ยมันปลิวออกไปนะคะ เนื่องจากเขาจะมีขนรอบเมล็ดนะคะ อันนี้คือฝักอ่อนนะทุกคน แบบนี้ก็คือยังไม่ต้องครอบนะคะ นอกจากแมลงวันมันก็จะมีแมลงอื่นๆมาด้วยนะคะทุกคน อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ เขาก็จะเดินเล่นของเขาไปนะ ส่วนอันนี้จะเป็นคางคกเหลี่ยมนะคะทุกคน เพื่อนๆจะสังเกตว่าหัวเขาจะมีลักษณะที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมเนาะ เห็นไหม มันจะเหลี่ยมกว่าพวกกลมๆนะคะ ตัวนี้ก็จะหายากกว่าแล้วก็มีราคาสูงกว่านะ อันนี้คือดินปลูกนะคะทุกคน ก็คือเน้นเป็นเครื่องปลูกโป่งๆเนาะ สูตรแต่ละสวนก็คือไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นต้นเล็กที่เฟิร์นเพิ่งแยกออกมา มันก็ยังไม่ค่อยฟื้นนะคะ อันนี้เป็นคางคกที่เรา graft ไว้นะทุกคน การ graft ก็คือจะช่วยให้เขาโตไวขึ้นนะคะ ส่วนตอที่ใช้ graft นี้จะเป็นตอคาราลูมานะคะ เป็นตระกูลเก่งนะทุกคน graft ตอแบบว่าปกติอย่างตอหนามดำอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ แต่หลังจากลอง graft ดูแล้วนะคะ ส่วนตัวไม่ชอบอ่ะ มันไม่สวยงามอ่ะ ก็เลยเลี้ยงแบบปกติดีกว่าเนาะ เห็นไหม พวกนี้ก็คือเก่งคาราลูมาที่เราจะเอามา graft นะคะ การ graft ก็คือตัดยอดตรงนี้เนาะ แล้วก็แปะคางคกลงไปติดสกอตเทป เหมือนการ graft ปกติเลยค่ะ เฟิร์นก็จะมีขายอยู่ใน Shopee ด้วยนะ เก่งตัวนี้ น่ารัก ดอกก็สวยค่ะ คือจริงๆตัวนี้เอามาตกแต่งสวนสวยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้แบบสวยงามเนาะ อันนี้เฟิร์นก็เอามาใส่กระถางดินเผาที่ซื้อมาจากท่าน้ำปากเกร็ดอะค่ะ ใบละ70 บาทเอง ใครอยากได้ลองตามไปซื้อนะคะ นี่ใส่ไว้เต็มเลยนี่ <laughs> คางคกนี้ก็ถือเป็นไม้อีกหนึ่งชนิดเลยนะคะ ที่แบบปราบเซียนเลี้ยงยากเนาะ เพราะว่าตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยที่กว่าจะเพาะเมล็ดขึ้นมาเนี่ย มันยุบตายไปเยอะมากนะคะ ทุกคน กว่าจะเป็นต้นขนาดนี้นะคะ ก็คือยุบไปเยอะเลยอะ่ะ ก็เอา <laughs> ถือว่าเอาใจยากพอสมควรนะคะ กว่าจะโตมาเรื่อยๆขนาดนี้เนาะ จริงๆคางคกเนี่ยขายได้ตลอดเลยนะทุกคน ถ้ามีขายก็คือหมดนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ได้แบ่งขายออกมานะคะ เพราะว่ากำลังตั้งใจจะทำให้เขาแบบเป็นฟาร์มที่แบบมีเยอะๆ คือกำลังตั้งใจจะทำแบบขยายพันธุ์คางคกแบบให้มีเยอะๆในสวนเรานะคะ ก็เลยยังไม่ได้ปล่อยนะคะ ตอนนี้ก็คือมีล่าสุดที่ปล่อยไปก็จะเป็นตัวไซส์แบบแม่พันธุ์เลยที่แบบมีฝักแล้วนะคะ อันนั้นก็ปล่อยไปเซตหนึ่งนะคะ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ปล่อยจะมีแบบหลุดมาขายบ้างนิดหน่อยนะคะ เนี่ยทุกคนตอนแรกเฟิร์นจะเอาเขามาเลี้ยงที่โรงนี้นะคะ ก็คือเป็นโรงยิมโนเนี่ยแหละ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะเป็นโรงแบบอยู่กลางแจ้งเลยนะ เนี่ย มันก็จะเป็นโรงอบนะคะ ก็คือไม่มีอากาศผ่านเข้ามาเลย มันก็เลยอาจจะไม่ชอบอบๆเนาะเขาก็อาจจะชอบถ่ายเทนิดนึง แล้วก็เลยย้ายไปลงตรงนู้นนะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นยิมโนที่ส่วนชุดเก่าเนี่ยขายไปหมดแหละ เกลี้ยงสวนเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนๆมาดูโซนหัวไม้นะคะ วันนี้แปะไว้ก่อนเนาะสำหรับเรื่องน้องคางคกก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนใครสงสัยอะไรก็ลองเม้นถามกันได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เฟิร์นจะพาเพื่อนๆไปดูรั้วใหม่ของสวนเรานะ ถือขาตั้งกล้องไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเฟิร์นจะไปถ่ายรูปกับรั้ว ตั้งแต่ทำเสร็จก็ยังไม่มีรูปคู่เลยนะคะ ก็เลยจะไปถ่ายรูปกับรั้วแล้วก็ป้ายสวนของเรานะคะ ทุกคน วันนี้ก็แบบไม่ได้แต่งตัวเต็มเท่าไหร่เฉยๆรองเท้าก็แบบแตะธรรมดานะ แล้วก็อยากอวดเพื่อนๆใน YouTube ด้วยนะคะ เพราะว่าเฟิร์นก็ยังไม่ได้พามาโชว์เลยเนาะสำหรับรั้วใหม่ของเรา แล้วก็ป้ายสวนนะคะ ซึ่งทำมานานแล้วแต่เพิ่งมีโอกาสได้ติดนะ นี่ก็คือรั้วสวนของเรานะคะทุกคน เสร็จมาประมาณเดือน2เดือนละมั้ง ตั้งแต่ปิดสวนอะประตูมันจะเป็นอันนี้นะคะ ทุกคนเป็นสแตนเลสเนี่ยนะ เป็นรั้วอัตโนมัตินะคะ มันจะมีข้อดีก็คือพวกสนิมอาจจะไม่ขึ้นแล้วก็จะทนทานกว่านะคะ แต่ข้อเสียก็คือแพง อันนี้ก็จะเป็นประตูรั้วอัตโนมัตินะเนาะ อันนี้ไฟคือกำลังถามพ่ออยู่ว่าเปลี่ยนได้ไหมไม่ชอบเลยอะไรแบบเนี้ย อันนี้เป็นตู้ไปรษณีย์เนาะเอามาติดไว้กุ๊บกิ๊บ ส่วนอันนี้ทุกคน อันนี้เป็นป้ายสวนของเราเองนะคะ สั่งทำมาน่ารักมากๆ เดี๋ยววันทิ้งพิกัดไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ ใครอยากทำก็ตามไปเนาะ แต่ป้ายเนี้ย <laughs> งงใช่ไหมว่าอีนี้มันอยู่ได้ไง คือมันอยู่มานานมากแล้วอะค่ะ คือพ่อเขาเขียนของเขาเล่นๆเนาะ มันก็อยู่ของเขามาอย่างนี้อะตั้งแต่ยังไม่มีป้ายยังไม่มีรั้วยังไม่มีอะไรสักอย่างยังไม่มีสวนอะเขาก็เขียนของเขามาอย่างนี้นะคะ เราก็เหมือนกับว่าต้องอยู่ตรงนี้แหละไปตลอด ติดกล้องวงจรปิดไว้ด้วยนะคะ ส่วนอันเนี้ยเป็นกล่องไปรษณีย์เก่าที่พ่อเขาเขียนพ่อนี่คือพ่อของแฟนนะคะ ทุกคนก็คือเฟิร์นแต่งงานกันแล้วเนาะก็มาอยู่กับบ้านสามีนะจ๊ะ ป่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับป้ายกันนะคะ อยากมีโมเมนต์ถ่ายกับป้ายมานานแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนเฟิร์นขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปเลยนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะแบบมีสาระบ้างไร้สาระบ้างนะคะ ก็ดีใจที่ทุกคนติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดชอบกดไลค์ไว้ก่อน แล้วก็ตามไปกด Subscribe ข้างล่างด้วยนะคะ อย่าลืมช่องทางการติดตามส่วนของเรานะคะ IG TikTok Facebook นะคะ หรือว่าใครอยากสั่งซื้อน้องๆนะคะ ตามไปที่ไทรทองการ์เด้นสวนไทรทองนะคะ ใน Shopee ค่ะสำหรับวันนี้อากาศดีมากๆ ยามเย็นนะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ